สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Spider-Man No Way Home นั่นเองครับผม Spider-Man ภาค สาม ที่แฟนคลับ Marvel ทุกคนเนี่ยตั้งตารอกันมาเลยนะครับผมเรียกได้ว่าก็มีข่าวออกมากันมากมายมหาศาลข่าวว่าตัวอย่างจะออกข่าวว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นจะมาร่วมแสดง ซึ่งถ้าทุกข่าวมันเป็นจริงตามที่บอกนะครับผมหนังเรื่องนี้เนี่ยอเวนเจอร์อ่ะเป็นขี้ไปเลยครับ เพราะว่าโอ้โหข่าวลืออะไรต่างๆ มันเยอะมากมาย จะเป็น multiverse มีโทบี้แม็กควายมีแอนดรูว์การ์ฟิลด์มีวายร้ายแบบ Sinister Six นู่นนี่นั่นอเวนอมมาเต็มไปหมดนะครับผม แต่โอเคตอนนี้เราบอกได้อย่างหนึ่งแล้วแหละครับผมแน่นอนเรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งหมด เพราะว่ามันยังไม่ได้มีการ confirm ไม่ได้มีตัวอย่างไม่ได้มีอะไรออกมารีวิวได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่ออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับผมออกมาก็คือการผลิตของเล่นของภาคนี้นั่นเองครับผม โดยตอนนี้เราบอกได้เลยว่าเรายังยืนยันไม่ได้นะว่ามันจะเป็น multiverse หรือเปล่า แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงอยู่ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมี Doctor Strange เข้ามาด้วยนั่นเองครับ และสิ่งที่มันออกมาจากของเล่นเนี่ยนะครับผมเราก็ได้เห็นจุดที่มันประหลาดแล้วกันนะครับผมหลายจุดเลยนะครับ อย่างท่านผู้ชมลองดูไอ้เลโก้คนใส่เสื้อสีเหลืองมีผมนี้สิครับ นี่คือใครวะวูดดี้อย่างนั้นเหรอจาก Toy Story หรือเปล่าเนี่ย จากคำพูดแบบ description นะครับผมของกล่องของเล่นเนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับว่าตัวนี้คือหว่องนั่นเอง เท่ากับว่าหว่องเนี่ยนะครับผมนอกจากจะไปปรากฏในหนังของชางชีแล้วอ่ะยังมาในหนัง Spider-Man พร้อมกับการมีผมอีกอย่างนั้นหรอ หรือว่าการไปต่อสู้กับ Abomination ในหนังของชางชีเนี่ยนะครับจะทำให้หว่องเนี่ยได้ไปรับทรีทเมนต์ปลูกผมพิเศษมาหรือเปล่าครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เรียกได้ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกๆเหมือนกัน เพราะว่าเออทำไมเขาทำเลโก้หว่องออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าอย่างเลโก้ตัวอื่นเองเนี่ยอย่าง Doctor Strange กับ เอ็ม เจ อ่ะมันก็ดูเหมือนกับตัวละครถูกไหมเราก็ดูออกว่าเป็นใคร แต่ให้เอาหว่องมาดูเนี่ยเฮ้ยมึงคือใครวะกูดูไม่ออกเลยอะไรแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าต้องรอดูกันว่าทำไมหว่องถึงหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นชุดของ Spider-Man มากมายมหาศาลเลยก็จะมีชุดดำขลิบทองด้วยนะครับผมแล้วก็จากของเล่นเนี่ยใยจะเป็นสีเหลืองสีทองด้วยนะก็ไม่รู้ว่าไปดัดแปลงใยอีท่าไหนอ่ะแต่ก็จะมีใยแบบใหม่มาหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอลุ้นกัน จากนั้นเนี่ยนะครับผมก็นอกจากชุดดำแล้วก็ชุดปกติที่ Spider-Man ทำเองมาใหม่แล้วนะครับยังมีจุดที่น่าสนใจอีกก็คือ ลองดูที่มุมซ้ายของรูปสิครับผม Spider-Man นะครับกำลังเหมือนกางมือเนี่ยแล้วก็มีพลังออกมาอยู่ถูกไหมซึ่งถ้าเราดูใกล้ๆเราก็จะรู้นะครับว่านั่นไม่ใช่วงแบบวงพลังของแบบว่า Arc Reactor หรืออะไรที่ท่านผู้ชมคิด หรือเป็นการที่ว่า Spider-Man ดัดแปลงชุดให้ยิง beam ยิงลำแสงยิงพลังพลังออกมาได้เลย แต่มันคือวงแหวนเวทมนต์ของ Doctor Strange ปีเตอร์ปาร์เกอร์ของเราจะกลายเป็นไอ้แมงมุมจอมเวทหรือนี่ คือเรียกได้ว่าพอไม่มีตัวของโทนี่สตาร์กเนี่ยเป็นเหมือนพี่เลี้ยงแล้วอุ้ยโดดเดี่ยวไม่รู้จะไปหาใครดี ไปหา Doctor Strange แทนอย่างนั้นหรอนะครับผมเป็นไม่ได้นะครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็ออกมาจากรูปของเล่นแบบนี้ก็เป็นไปได้เลย แต่มันมีอีกความเป็นไปได้หนึ่งที่ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเจ๋งกว่าให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยมาใช้เวทอีกนะครับผมก็คือ การให้ตัวของ Doctor Strange เองอะมาใส่ชุดสไปเดอร์แมนครับ เออ เป็นไปได้ไหมอันนี้ก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็คงจะยากกว่าใน option หนึ่งที่บอกว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยได้มาใช้เวทมนต์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าไม่ว่าจะออกมาทางไหนเนี่ยถ้ามันเป็นแบบของเล่นที่ออกมาจริงๆนะ รับรองว่าโคตรเจ๋งแน่นอน แล้วก็มีรูปของเล่นของ Doctor Strange เนี่ยออกมาด้วยนะครับผมนอกจากฝั่ง Spider-Man จะใช้เวทแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวของของเล่น Doctor Strange นะครับผมซึ่งในจุดนี้เนี่ยอาจจะดูก็เฮ้ยเป็น Doctor Strange ธรรมดาหรือเปล่าทำไมมันถึงมีอะไรน่าสนใจขึ้นมาได้หนึ่งเลยนะครับผม Doctor Strange เนี่ยถือพลั่วไว้ทำไมนะครับไปขุดศพใครขึ้นมาหรือเปล่า หรือว่าไปขุดศพโทนี่สตาร์กอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับผมแต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกถูกป่ะ Doctor Strange จะถือพลั่วไปทำไมวะ แล้วชุดเนี่ยก็ดูเป็นชุดคนปกติด้วยนะ ยังไม่ได้เป็นชุดจอมเวทอะไรแค่มีผ้าคลุมมาเฉยๆครับ แต่ชุดเนี่ยเห็นรองเท้าเสื้อกางเกงแจ็คเก็ตเนี่ยเหมือนเดิมเลย เอ๊ะ แต่ถ้าดูชุดแล้วมันมีอะไรแปลกไปปะวะ Eye of Agamotto ยังไงเลยครับผม Time Stone เนี่ยมันเจ๊งกระบงไปแล้วไม่ใช่หรอทำไมถึงมีกลับมาได้ล่ะ อ้าว อย่างนี้แปลว่า Infinity Stone จะกลับมาในจักรวาล Marvel อีกครั้งหรือเปล่านะครับ หรือว่าใส่ไว้เท่ๆเอาไว้หลอกคนเฉยๆ ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือมันเป็นไม่ได้ไง Marvel มันชอบเล่นมุกแบบนี้ ปรากฏเปิดออกมาแล้วไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย ใส่หลอกๆให้คนกลัวเฉยๆ เป็นไปได้นะ Marvel เล่นอะไรแบบนี้ได้ แล้วผมก็คิดว่ามันไม่ได้เกินแบบสิ่งที่ Marvel คิดได้เลยอ่ะ มันมันเป็นสิ่งที่ Marvel ใช้เล่นได้เลยอ่ะ เหมือน Nick Fury โดนอะไรที่ตามมาโดนแมวข่วนอย่างเงี้ย เออ แบบนั้นมันยังทำกันมาแล้วเลย แบบนี้ก็แบบว่าใส่หลอกๆ มันจะทำไมมันจะเกินจริงตรงไหน ผมว่ามันก็เป็นไปได้นะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้กันมาละกันจากข้อมูลของเซตของเล่นใหม่ของ Spider-Man No Way Home ซึ่งถามว่าอะไรที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดเนี่ยนะครับผมก็คงจะเป็น Spider-Man ใช้เวทถูกไหมแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คืออันนี้อาจจะไม่ได้น่าตื่นตาตื่นใจมากแต่ถามว่ามันส่งผลกระทบเยอะที่สุดไหมก็คงจะเป็นอันนั้นแหละครับ ก็คือการที่ Doctor Strange เนี่ยมี Eye of Agamotto มานั่นเองครับ คือมันมาได้ยังไง อันเนี้ยก็อยากรู้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราตั้งคำถามมาว่าถ้า Eye of Agamotto เนี่ยกลับมาได้จริงๆ Time Stone กลับมาได้จริงๆ แล้วมันมีชิ้นอื่นๆล่ะ จะกลับมาได้ไหมอยู่ที่ไหน เพราะการกลับมาของ Infinity Stone เนี่ยน่าจะส่งผลระดับแบบจักรวาล Marvel ได้เลยนะ ระดับแบบสั่นสะเทือนไปทั้งจักรวาลนะส่วนอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจแปลกๆ มากๆ แปลกที่สุดเลยก็คือหว่องมีผมได้ยังไงวะ อันนี้ก็น่าแปลกนะ ก็ต้องรอดูกันว่า Marvel เนี่ยเขาจะหาคำอธิบาย มาอธิบายยังไงเรื่องราวจะออกมาเป็นเช่นไรคงต้องรอติดตามชมกันในภาพยนตร์นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ถ้าตัวอย่างแรกออกมาเนี่ยเราจะเอามาเจาะเอามาแกะให้กับทุกคนได้ฟังกันเองยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ